สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับหน้ารถที่เสรีไทย 68 กันบ้างนะครับ หลังจากไม่ได้มาอัพนะ PPV นะครับหรือ SUV โซนนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะพาพี่ๆมาอัปเดตนะครับ SUV นะครับทั้งขนาดเล็กขนาดกลางเนาะขนาดเล็กก็มีขนาดกลางก็มีขนาดใหญ่ก็มีนะสำหรับ CRV ครับนะ Corolla Cross ครับนะ HRV ครับมีให้คุณครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็จะให้ดู PPV ด้วย Fortuner นะครับ m ิ X ครับมีทั้งขับ 2 มีทั้งขับ 4 นะครับ ใครสนใจรถประเภทนี้ทั้งเครื่องดีเซลและเบนซินนะครับ ยกสูงแบบนี้น่าใช้แบบนี้มีทั้งไฮบริดและเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับ คลิปนี้ดูครบจบแน่นอนนะครับ อัปเดตกันนะทุกคันเลยที่เสรีไทย 68 นะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเอาอัปเดตกว่านี้มันจะอยู่ที่สุวินทวงศ์46นะ แต่วันนี้พามาอัปเดตโซนนี้เผื่อมีใครสนใจครับนะก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ 0659513374 Line แอดครับ PEK152 ครับ ทุกคันคันรถเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์แน่นอน มาดูคันแรกครับ มาดู Corolla Cross ตัวท็อปกันดีกว่า ทะเบียน 667 ครับ คันนี้สีเทาฟ้าหายากและได้เป็นตัวท็อปสุดครับ ไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ ไมล์น้อยมากเลยนะไมล์60,000 โลปี 2022 1.8 Hybrid Premium Safety ครับ ออกมาใหม่1.2 ล้านนะ ตอนนี้ราคาเหลือ 789,000 บาทเอง แล้วได้ไมล์หลักหมื่นด้วย ฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 13,200 นะ ขอเครดิตดีอะผ่อน rate ประมาณนี้เลย และเนื่องจากมันเป็นปี 22 ครับ ผมหาให้คุณได้นะ ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนพฤศจิเนี่ย ดอกเบี้ยของธนาคารโอริโคครับ 4 ปีเริ่มต้น 2.1 โคตรถูกอะนะ ถูกกว่าป้ายแดงอีกนะครับ ผ่อนยาวๆ 7 ปีก็ 3%ไปปลายๆหาให้ได้นะครับ สนใจทักมาตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลย คันนี้ครับได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยนะ ไม่ได้ขอคืนนะครับ ทะเบียนสวยจำง่ายเลข 3 ตัวครับ โลโก้หุ้มเรซินเป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปนะครับ โคมไฟ LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daylight ครับ แม็กลายสวยๆ แบบนี้ ยางก็มิชลินไพมาซี่แล้วนะครับใครหาอยู่ครับตัวท็อปเล่นเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะ สิ่งที่พิเศษกว่าตัวรองแล้วกัน มีกล้อง 360 องศาครับ มีกล้องรอบคันนะ มีระบบ safety ที่เหนือมาตรฐานนะ คืออะไร มีแจ้งเตือนชนหน้าครับ มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ แบบนี้เห็นไหมนี่นะ แล้วข้างหน้าตรงนี้เขาจะมีเรดาร์นั่นแหละนะ ใช้ร่วมกันกับตัวนั้นนะครับ ที่เป็นตัวแจ้งเตือนออกนอกเลนนะ cruise control มีนะครับนะมีเบรกมือปรับไฟฟ้าแล้วเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วครับ มีจอใหญ่ๆนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Navi นะครับ มี Navi แล้วนะ มีเชื่อมต่อแอป T Connect ได้นะถ้าจะเอา Navi คือต้องมีแค่ตัวท็อปนะครับ ตัวรองยังไม่มีนะครับ ข้างล่างตรงนี้มีแอร์ครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ USB A อีก 2 จุด มีแอร์หลังครับเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 40 60 ครับนะคุณซื้อคันนี้ครับคุณประหยัดเงินไปประมาณเกือบ 500,000 เลยนะรถใช้งานแค่ 2-3 ปีอะนะครับแล้วก็มี rack หลังคาด้านบนแล้วเนาะ ก็ตัวท็อปก็น่าใช้กว่าจริงๆนะครับมีกล้องรอบคันนะมี navi ครับนะแล้วก็มีแจ้งเตือนเขาเรียกว่าออกนอกเลนชนหน้า blind spot นะครับเขามีให้ครบเลยเนี่ยมีกล้องหลังด้วยและมีมุมมองครับแบบ bird eye view นะเหมือนเราอยู่ข้างบนรถอะแล้วก็มองรถลงมานะว่าแบบ ข้างๆมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับสนใจคันนี้มาจัดได้เลยนะครับ0659513374นะมาดูด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ blind spot มีแน่นอนเนาะเบาะปรับไฟฟ้าครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะมีไฟตัดหมอกให้คุณแล้วสภาพสวยแบบนี้ครับใน rate แค่ 700,000 กว่าบาทนะผ่อน 13,200 นะฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับมันยอดจัดธนาคารประเมินเอาไว้นู่นเลยอ่ะนะ 800,000 ต้นนะครับสนใจทักมาครับเบอร์ด้านล่างได้เลยมาดูคันต่อไปครับตะกี้ตัวท็อป789คันนี้ตัวรองนะไฮบริดพรีเมียมครับปีเก่ากว่า1ปีนะปี21ตะกี้ปี22ครับคันนี้ 699,000 699นะครับทะเบียน783นะสภาพสวยเหมือนกันไฮบริดเหมือนกันครับประหยัดน้ำมันเหมือนกัน ประมาณ21 22โลลิตร เป็น crossover นะ BSUV นะเป็น SUV ขนาดกลางนะครับ5ที่นั่ง ฟังก์ชันที่เขามีมาตรฐานนะมันมีครบแล้วมี cruise control ครับมีกล้องถอยจอ touch screen เบรกมือไฟฟ้าเนาะ แต่ที่เขาไม่มีอ่ะก็คือซันรูฟครับกล้อง360องศาแล้วก็พวกระบบความปลอดภัยที่เขาเหนือมาตรฐานมาสำหรับตัวท็อปคันข้างๆนะครับแต่เขาประหยัดกว่าถึง 90,000 บาทนะไมล์ก็พอกันนะครับ 60,000 กว่ากับ 90,000 พอดีนะไมล์ diff กัน 20,000 กว่าโลครับแต่คุณประหยัดไปนะคันนี้ผ่อนแค่ 11,600 อ่ะฟรีดาวน์ นะฟรีดาวน์ผ่อน 11,600 ครับมี blind spot monitor ให้คุณเหมือนกันนะ ภายในนี่ดูไม่ออกเลยนะว่าคนละรุ่นนะครับว่าคนละรุ่นย่อยอะแต่มันเป็นเนี่ยนิดหน่อยนะครับเนี่ยที่บอกไปนะตรงพวงมาลัยเขาไม่มีแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้าแต่เขามี cruise control ให้นะครับหน้าจอเขามีเป็นจอ touch screen ต่อกล้องถอยแต่ไม่มี navi นะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเหมือนกันและไม่มีซันรูฟนะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปตะกี้มีซันรูฟนะครับแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์มีให้เหมือนกันเบาะหลังพับได้เหมือนกันนะแล้วด้านท้ายครับ มันปรับไฟฟ้าให้คุณเหมือนกันด้วยนะสองคันนี้ปรับไฟฟ้าครับแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นคือตัว Smart อ่ะยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะเขามีทั้งหมด4รุ่นย่อยนะครับก็คือSmart เป็นตัวเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นพรีเมียมเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วอันนี้เป็นตัวท็อปครับและมีคันข้างๆผมนะเดี๋ยวให้ดูครับคันข้างๆคันนี้ Cross ครับเป็นตัวท็อปนะไฮบริดพรีเมียมที่ มีชุดแต่งจริงๆมันราคามันก็สูงกว่าประมาณ 6-7 หมื่นนะครับเขาเพิ่มอะไรมาบ้างสังเกตครับเพิ่มหลังคา black top ครับเพิ่มไฟท้ายรมดำแม็กเปลี่ยนลายนะครับแล้วก็มีชุดแต่งเห็นไหมชุดแต่งให้เล็กๆน้อยๆนะด้านข้างเนี่ยเห็นไหม นะครับมีแบบตัวบันไดที่แบบมีลวดลายเนาะนะก็เพิ่มมา 6-7 หมื่นนะสำหรับ เทียบกันนะกระจังหน้าเปลี่ยนเทียบกันนะกระจังหน้าจะเปลี่ยนแบบนี้มันคือตัวไฮบริดพรีเมียม safety นั่นแหละแต่มีความ GR นะครับเบาะภายในแต่งใหม่หลังคา black top ครับ นะแล้วก็ช่วงล่างเขาเซ็ตให้ firm ขึ้น นะสีขาวมุกด้วยนะครับตัดกระดำนี่หล่อเลยนะคันนี้ 869,000 ครับ ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก14,000นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ14,000นะครับเบาะดำคอนโซลดำนะครับเบาะมีลวดลาย GR แบบนี้ให้ นะ เป็นเบาะลายพิเศษครับเฉพาะ GR นะครับรถสวยน่าใช้ครับ cruise control อะไรต่างๆมีให้เหมือนตัวท็อปเลยนะมีแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้าครับนี่เบาะข้างล่างก็เป็นลาย GR นะสภาพสวยนะครับ นะออกมาใหม่เกือบ1.3 ล้านอ่ะตอนนี้ราคาอยู่869นะครับไมล์80,000ครับคันนี้ปีใหม่สุดเลยเป็นปี 22.23 นะครับ 22.23 ครับคันนี้ สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ 0659513374 ไลน์ครับ @PEK152 ได้เลยนะครับผ่อน 14,200 ประมาณเนี้ย นะครับไฟแนนซ์จัดถึงบ้านครับปี 22.23 ไมล์80,000นะเราดูไมล์หมื่นหมดเลยนะไมล์60,000ครับ90,000ครับ80,000ครับมาดูคันอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาดูคันนี้ครับ HRV ครับ 1.5 eHEV ปี 23 ตัว RS ครับใครติดตามช่องผมน่าจะ คุ้นๆนะว่าคันนี้มันอยู่ศูนย์ทวงศรีบกใช่ไหมใช่ครับมันถูกย้ายมานะครับมันถูกย้ายมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับปี 23 ครับไมล์60,000นะตัวท็อปสุดครับ eHEV RS สีเทาเป็นออกเทาน้ำเงินเทาดำแบบเนี้ยนะครับคันนี้ก็ 869 ครับเท่ากับ GR เลยนะแต่ใหม่กว่าประมาณสักครึ่งปีอะนะไมล์60,000นะครับอันนี้ก็ 22.23 869 ครับคันนี้869 เหมือนกันไมล์60,000นะครับปี 23 ได้แท้ใครชอบตัวท็อปของค่าย Honda ก็มาจัดคันนี้ได้นะครับราคาเท่ากันกับ GR แบบนี้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้เหมือนกันมาดูครับ CRV มีจอดอยู่อีก2คัน นะมี CRV คันนี้ครับ799นะปี 21 799 ปี 21 ไมล์ก็คือจะหลักหมื่นด้วยนะครับเป็นตัว E ไหม ตัว E ครับ Minor Change 799 ครับไมล์71,000นะผ่อนอยู่ประมาณสัก 13,200 นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ CRV Gen ประมาณเนี้ยผมมีปี21อีกคันนึงถูกกว่าเนี้ย100,000รุ่น S นะ E ก็จะเป็นรุ่นเหนือกว่า S หน่อยนะ S คือตัวเริ่มต้นนะแต่ถ้า ES คือตัวท็อปของ 5 ที่นั่ง นะผมมี CRV ปี 21 แบบเนี้ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ 699 นะครับก็จะเป็นปี 21 ไมล์ประมาณ 140,000นะเป็นรุ่นรองจากเนี้ยหน่อยนึงเพราะว่า E อันเนี้ยจะเป็น 7 ที่นั่งแต่ถ้า S จะเป็น 5 ที่นั่งนะครับอันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะ ไมล์แค่ 70,000 ครับราคา 799 แต่ถ้าคุณอยากได้ 5 ที่นั่งปีเดียวกันไมล์เยอะกว่าเท่านึงอะนะครับไมล์เยอะกว่า 70,000 โลแต่ถูกกว่า100,000นะครับลองทักมาได้มาดูโซนนี้กันดีกว่านะครับมี PPV ครับเผื่อใครสนใจ PPV โซนนี้ครับ Fortuner นะครับมีทั้งสีดำเนาะ Legender Leader มีให้คุณครบเลยนะคันนี้ก่อนเลยดีกว่าสีขาวสวยเลยราคา Black Top ครับสีขาวมุก 8447 ครับ Fortuner 1.1 ล้านครับคันนี้เป็น Legender 2.8 นะครับ นะปี 21 ไมล์ 120,000 ครับ1,100,000นะผ่อนจะอยู่ประมาณ 17,000 18,000 ประมาณเนี้ย ภายในสวยเลยครับ ภายในสวยเลยนะ ใครหาอยู่มาจัดนะครับ Fortuner คันนี้มี cruise control ครับ มี paddle shift มีแจ้งเตือนชนหน้าหน้าจอใหม่นะครับ อ่ะ7ที่นั่งนะป้ายแดงออกมาเนี่ย Sigma 4ด้วยเนี่ย จะต้องมี1.7 ล้าน 7 ล้าน8นะครับ ตอนนี้เหลือแค่1.1 ล้านนะครับ หาอยู่มาจัดครับ Fortuner สีขาวหลังคา black top หล่อๆ แบบนี้นะมาไม่บ่อยนะครับสำหรับพวกLegender นะ Legender Leader เนี่ยตอนนี้ก็มีทยอยเข้ามาแล้ว Leader นี่เยอะเลยนะส่วนคันนี้เดี๋ยวขอดูสคบหน่อย สีดำครับ1,150,000นะ Legender ครับ 2.4 นะครับ4นะปี 22 ครับ อันนี้ใหม่กว่า1ปีเพิ่ม 50,000 แต่ว่าเป็นสีเป็น 2.4 นะ คันแรกเป็น 2.8 นะครับ ขับ 4 Sigma 4 ทั้งคู่เลย1,150,000นะผ่อนอยู่ 18,000เหมือนกัน นะครับ diff กันนิดหน่อย diff กันประมาณ500 บาทต่อเดือนนะครับ ใหม่กว่า 1 ปีครับ แต่เป็น 2.4 นะอยากได้แบบสีดำนะครับดำดุๆแบบนี้ หรือจะเป็นแบบสีขาวมุก หลังคา black top ลองทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมนะ มาดูคันต่อไปครับ คันนี้น่าจะเป็น Leader แล้วนะ9167 เนี่ยสองคันแรก Legender เลย คันนี้เป็น Leader ครับ 2.4V 1,080,000 ปี 22 ไมล์อยู่ 80,000นะเป็นผมนะ อันนี้จากใจนะ เพิ่มนิดนึงครับ เอา Legender นะหล่อกว่า Legender ภายในตกแต่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าตะกี้เราดูมันจะเป็นดำแดงใช่ไหมถ้าเป็น Legender ถ้า Leader มันดำล้วนครับแบบนี้เห็นไหม แต่ก็มี Paddle Shift Cruise Control เหมือนกัน แต่ไม่มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะเขาลดออปชันนิดนึงนะตรงนี้ถ้าเป็น Legender จะมีแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนชนหน้านะ อันนี้ไม่มีนะครับ แต่ก็ ถ้าใครชอบความเป็นแบบ PPV ของค่ายโตโยต้านะผมว่า Leader ก็สามารถมันก็เพียงพอนะ แต่ Legender มันคือตัว TRD อะนะต้องพูดตรงๆเลยอะ มันไม่มี TRD แล้วไง มันก็จะเป็นแทน TRD นั่นแหละนะครับ เป็นเหมือนตัวที่เขาแต่งนะแต่มองขับผ่านนี่แยกไม่ออกนะ ว่าไหน Legender หรือLeader นะครับ มันก็พอๆกันนะครับ มันก็หล่อเหมือนกันนะแต่แค่ฟังก์ชันน้อยกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเขียนว่า Leader กับ Legender เนาะขับ 4 ทั้งคู่นะครับ คันนี้ก็ขับ 4 Sigma 4 นะสามคันแรกเนี่ยขับ 4 ล้วนๆเลยนะ ถูกใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างเลยนะมาดูคันต่อไปครับ คันต่อไป มี MU-X เนาะแบบนี้ก็ผมมีราคาประมาณ 899 ครับ ปี 21 ไมล์แสนโลนะ 1.9 เป็น Ultimate สังเกตล้อเขาถ้าล้อเขาแบบเนี้ย Ultimate นะราคาแบบ 899 อ่ะก็ผ่อนอยู่ 15,000นะฟรีดาวน์ผ่อน 15,000ครับ ไมล์แสนโลนะปี 2021 นะครับ 1.9 แล้วก็มี 3.0 Ultimate เหมือนกัน นะรู้สึกคันนี้จะ 3.0 เดี๋ยวพาส่องหน่อย 161 1614 นะสีเทานะครับไปเช็คก่อน คันนี้เป็น 3.0 Ultimate ครับ เป็นปี 22 เลย โอ้โห 979,000 ไมล์60,000นะไมล์ไม่เยอะนะ ไมล์แค่ 60,000 โลเองสีเทานะครับ เป็นแบบเทาดำเนาะ นะครับ อยากได้แบบเนี่ย gen หน้าเก่านะ อันนี้เป็นตัวก่อนตัว Minor Change นะครับ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็น 3.0 ขับ 4 ครับ เหมือนกัน นะ 3.0 ขับ 4 คันนี้ 829 ครับ ไมล์อยู่101,000นะครับ 3.0 Navi 4 wheel นะโฉมนี้ผมชอบตัว Minor Change มากกว่านะ ตัวปีประมาณแบบ 18 19 20อะนะครับเนี่ยคุณดูข้างใน เนี่ยปี21มันจะเปลี่ยนโฉมแล้วเนาะเนี่ยข้างในมันเป็นเบาะดำครับ แล้วเบาะมันสวยมากเลยดูดินะครับเบาะสวยครับแล้วเบาะดำเป็น7ที่นั่ง แต่ถ้าคุณมาซื้อปี 18แล้วเบาะมันเป็นแบบนี้ นะมันเป็นครีมนะครับตัดไม้เลยนะดูแบบคลาสสิกมากเลยนะแต่อันนี้ก็600,000กว่าบาทครับเป็นปี 18 3.0 แต่เป็นขับ2นะครับเนวี่มีให้เหมือนกัน นะถูกใจ PPV นะครับหรือ SUV นะครับอันนี้ก็600,000กว่าบาท 650,000ประมาณเนี้ย659นะครับวันนี้พาดูทั้ง SUV ครับทั้ง PPV ครับถูกใจคันไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ด้านล่างเลยนะครับติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงและใครนะครับ อยากสมัครงานนะครับทีมเป็กนะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะรับสมัครพนักงานเพิ่มด้วยนะครับเบอร์ด้านล่างลองทักมาปรึกษากันได้ นะรับสมัครงานนะครับเรามีอยู่3สาขาเสรีไทย68นะครับมีนบุรีเสรีไทย95ครับมีนบุรีเหมือนกันแล้วก็สุวินทวงศ์46ครับเส้นถนนสุวินทวงศ์ติดถนนใหญ่นะทักมาลองมาปรึกษากันได้นะครับการสมัครงานที่นี่มีคน train ครับมีคน train มีคนสอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ผมมองว่าเป็นอาชีพที่ดีครับเพราะอะไรรู้ไหมอาชีพเซลล์เนี่ยมันวัดตามความสามารถแต่ถ้าเราทำงานเป็นพนักงานประจำอันนี้เป็นอีกแนวคิดนะ มันก็ตามเงินเดือนเนาะอันนี้คือคุณตามผลงานครับผมว่าคุณสามารถสร้างรายได้ได้ดีกว่าถ้าคุณตั้งใจนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ